เอย่า HI Bahasa Melayu ค่ะ วันนี้นะคะเอย่าจะมาเปิดรายการใหม่นะคะ นั่นก็คือรายการ 1 ประโยค 3 ภาษาค่ะ 3 ภาษาที่ว่านี้นะคะ ก็จะมีภาษามาเลอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเน้นภาษามาเลเซียนะคะ อันที่ 2 ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ภาษาจีนค่ะ ด้วยความที่ประเทศมาเลเซียนะคะ เป็นประเทศที่เขาพูดกันหลายภาษามากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นภาษามาเลภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอินเดียนะคะ ไม่ว่าแล้วยังจะมีแบบภาษาท้องถิ่นอีกใช่ไหมคะ เอ๊ะก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราสามารถเรียนได้หลายภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการดีกับตัวของเราเองที่เวลาเราไปอยู่ประเทศมาเลเซียก็จะได้คุยกับคนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเหตุนี้เองนะคะเอยก็เลยเออคิดว่าเรามาลองทำเป็นรายการที่แบบเออสอนสามภาษาไปเลยน่าจะดีเนอะเออเพราะว่าประเทศมาเลเซียเขาก็พูดกันหลายภาษาใช่ไหมคะแต่ว่าเอยพูดภาษาอินเดียไม่เป็นไงก็เลยไม่สามารถสอนภาษาอินเดียได้นะคะ อีกอย่างหนึงค่ะ เอย่าเป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาจีนขนาดนั้นนะคะ แบบไม่ได้พูดคล่องแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าเราอยู่ในระดับที่สามารถแชร์ความรู้เล็กๆ น้อยๆของเราให้กับคนอื่นได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะคะ อยากจะแบ่งปันหรือไม่ก็แชร์ความรู้เกี่ยวกับภาษาจีน ภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ภาษามาเลเซียเองนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ งั้นวันนี้เราไปเริ่มที่ประโยคที่หนึ่งของคลิปแรกนี้กันเลยค่ะ ประโยคนั้นก็คือประโยคไม่จำเป็นต้องนะคะ ไม่จำเป็นต้องในภาษามาเลเซียนะคะ มีหลายคำมากเลยนะคะ แต่ที่เอจะมายกตัวอย่างวันนี้ก็คือประโยคนี้เลยค่ะ คือคำนี้เลยนะคะ ก็คือคำว่า tak perlu tak perlu tak perlu นะคะ ซึ่งคำว่า tak perlu ในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ no need to no need to no need to ถ้าเกิดเป็นภาษาจีน โอเค ภาษาจีนก็จะใช้คำว่า不用不用不用ค่ะ งั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ไม่ต้องถาม ไม่จำเป็นต้องถามนะคะ ในภาษามาเลเซียก็จะพูดว่า tak perlu tanya tak perlu tanya tak perlu tanya ไม่จำเป็นต้องถาม ภาษาอังกฤษค่ะ no need to ask no need to ask ภาษาจีน不用问不用问不用问นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ไม่จำเป็นต้องร้องไห้นะคะ แบบอกหักแบบไม่จำเป็นต้องร้องไห้หรอก ไม่จริงนะคะเขาหลอก เออ โอเคเรามากลับเข้าสู่โหมดเรียนของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องร้องไห้นะคะ ในภาษามาเลเซียนะคะ จะพูดว่า tak perlu nangis tak perlu nangis tak perlu nangis นะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ no need to cry no need to cry no need to cry นะคะ ภาษาจีนค่ะ不用哭不用哭不用哭 นะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องร้องไห้นั่นเองค่ะ ถ้าเข้าใจกันแล้วช่วยพิมพ์คำว่า tak perlu ในคอมเมนต์ให้เอย่าหน่อยนะคะ จะพิมพ์เป็น tak perlu ก็ได้ no need to ก็ได้ หรือ 不用 ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ HI Bahasa Melayu ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าคลิปนี้นะคะ มียอดไลค์แล้วก็ยอดดูเยอะๆ หรือแบบมีคนชอบมากๆ เยอะมากๆ นี่นะคะ เอย่าก็จะมาทำ EP 2 แน่นอนค่ะ แต่ว่าในใจก็คืออยากทำ EP 2 อยู่แล้วนะ <laughs> แล้วก็อยากให้การเรียนภาษาเป็นเรื่องที่สนุกนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันทำให้การเรียนภาษาเป็นเรื่องที่สนุกไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการหนึ่งประโยคสามภาษานี้จะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ บ๊ายบาย Terima kasih semua.